สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่สิบแปดพฤษภาคม ปีหกหกค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ทุเรียนที่ปลูกไว้ ได้เดือนหนึ่งแหละค่ะ ปรากฏว่า ใบแห้งใบโลน ขอบใบแห้งนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมายืนอยู่เทิงอัน โพนทุเรียน ทุเรียนทงหน้าพี่น้อง ปลูกแล้วเป็นหยังจังเป็นแนวนี่ ต้นพันธุ์กะ สองร้อยแปดสิบบาทต้นนี้ ใบแห้งใบอันกรอบเขาพี่น้อง จักว่าสิเป็นน้ำอันเข้มปุ๋ยบ่ฮื้อจังใด อันเฮาได้ใส่ปุ๋ยอันอินทรีย์นะพี่น้อง บ่ได้ใส่หลายดอกใส่นิดเดียวหนึ่งพี่น้องเอาอัน มือยุบอันสาม สามนิ้วนะพี่น้อง นี่เห็นยังอันนี้อยู่เคียออก ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวบ่ได้ผสมเคมีนะพี่น้องบ่มีสูตร คือว่าดินอันมัน อันเข้มแต่ที่แรกบ่ แต่ว่ามันบ่ได้เป็นเบิดซุต้นดอกมันเป็นบางต้นนะพี่น้อง ปงใบไม้กับใบน้อยๆอ่อนๆพี่น้องบ่ส่งสิคือดอก ตอนนี้เราก็ได้เอาขี้แกบมาใส่ ให้มันอันเฮ็ดให้มันคืออยู่ถุงคือกันกับอันอันนั้นล่ะ ทุเรียนภาคอีสานเฮา ปลูกแล้วก็ตายพี่น้อง อันผู้อื่นเขาเจ้าปลูกกะ คือจะงามอยู่ ว่าเจ้าของปลูกอะปลูกแล้วก็ตายใบแห้งใบคูเขา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหลายต้น ลงจากโพนทุเรียนก่อนพี่น้อง ปีนขึ้นปีนลงนี่ก็เฮ็ดให้ได้ออกกำลังกายคือกันพี่น้อง เฮาบ่ได้อยู่ใกล้ภูเขาเฮาอันมีโพนทุเรียนนี่ก็ปีนขึ้นปีนลง เทื่อก็ปีนอันขึ้นไป ลกหญ้า ปีนขึ้นไปอันจับ สปริงเกอร์จังซี่นะพี่น้อง คือในแง่ดีเฮาก็ได้ออกกำลังกายฝึกหัวเข่า แต่ว่าทุเรียนนี่ติพี่น้อง คืออัน จนบ่อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพุ่นล่ะพี่น้อง ห่างหายกันไปหึงเลยจักสิ ว่าจังไดเจ้าของการ ปลูกทุเรียนก็บ่งามนะพี่น้องก็เลย เป็นบ่อยากถ่ายให้ให้อันเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็มาคิดใหม่ เป็นจังใดกะอัน เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ อาการมัน ใบแห้งใบโลน ใบเก่าโลนใบไม้โป่งมาบางๆหน่อยๆสงสัยสิเป็นอันเข้มปุ๋ย ตามที่เฮาเบิ่งในอัน YouTube ผู้เพิ่นอัน ชำนาญผู้เพิ่นอันหูจักเพิ่นเว้าไว้นะพี่น้อง ใบแห้งๆใบกรอบๆ อันเป็นเทิงใบอ่อนใบแก่ ขี้ดินนี่ก็เป็นดินทรายนะพี่น้องถมพ่นละรด บ่ค่อยมีต้นงามดอกพี่น้อง ซื้อต้นใหญ่มาปลูกกะ กะสินานตายแน่จักหน่อยบ่ฮู้จังใดแหล้วพี่น้อง <coughs> ขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ มื้อนี้ก็พาย่างส้มเบิง มีแต่น้ำพี่น้องฝนตกใหม่ฝนตกหมู่บ้านนี่ บ่ทันเลยมีเวลากวยลงคลอง นี่ก็ได้เอาอันซื้อขี้แกบมาไว้ถ้าห้อยอัน ผสมดินอันเพราะว่าดินของเรามันเป็นดินทรายนะพี่น้องมันแจบ หากทุเรียนมันไปบ่ได้ ทรายก็ทราย อันทรายอันคักหันหน้าพี่น้อง บรรยากาศอันทุ่งนาเฮา เดี๋ยวสิถ่ายมุมอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง มายืนอยู่ทางนอกเลย ย่านโบคืออยู่พี่น้อง มันได้ปลูกเลยก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดนะพี่น้อง คันว่าอัน มันได้ตัดสินใจปลูกเลยเด้พี่น้อง ก็อันหูอยู่ดอกว่าบ่เหมาะสมแต่ว่าบ่คิดว่ามันสิยากปานนี้นะพี่น้อง เป็นจังไดจังสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ มาพ้อกันซ้ำนี้สักก่อนเนาะค่ะพ่อ บ่ขาดการติดต่อกัน ขอลาพี่น้องไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ทุเรียนอำเภอเขมราฐทุเรียนจังหวัดอุบล ปลูกได้เดือนหนึงแหละพี่น้อง สวัสดีค่ะ